คือเราเราเพิ่งจับได้อยู่ไม่กี่วันนี้เอง เราเรากำลังขยายผลอยู่ครับทีนี้จะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กับกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่าถ้าใครพบข้อความนะครับพบข้อความว่าคะแนน เก้าสองหกแปด ของคุณใกล้หมดแล้ว นะครับรีบแลกของขวัญเลย ถ้าใครได้รับข้อความนี้เนี่ยกรุณาโทรไปที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หรือเข้าที่เว็บไซต์ Thai Police Online นะครับ เเพื่อเพื่อมาเป็นพยานให้ตำรวจไซเบอร์ด้วยนะครับเรากำลังจะขยายผลเพื่อเพื่อได้คนจีนเทาทั้งทั้งแก๊งทั้งขบวนการแต่ณขณะนี้เราเราทราบทราบพอสมควรแล้วครับว่าเป็นแก๊งไหนอยู่ที่ไหนพอสมควรแล้วแต่อยากได้ประชาชนที่เสียหายเนี่ยแจ้งความมาที่หนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับเพื่อเพื่อเป็นข้อมูลให้กับตำรวจด้วยนะครับขอบคุณครับ
ท่านครับโทรศัพท์ปลายทางที่ได้ข้อความ
ออกจากจีน นะครับส่วนการตรวจพิสูจน์ว่าการจะนำเข้ามาโดยถูกต้องหรือว่าหลบหนีตามตะเข็บชายแดนเข้ามาหรือว่านำเข้าโดยโดยแสดงเป็น อุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์แบบอื่นอะไรต่างๆเรากำลังตรวจพิสูจน์กันอยู่ครับ
พื้นที่เป้าหมายของขบวนการนี้เขาจะขับไปตามแถวไหนบ้างครับนอกจากสุขุมวิทเนี่ยครับ
เออเข้าไปทุกที่ครับไปทุกที่ที่มีประชาชนอยู่หนาแน่นและเป็นเหยื่อโดยเฉพาะจุดของสุขุมวิทเนี่ยเป็นเป็นใจกลางแถวสีลมสาทรอะไรต่างๆเนี่ยโดนโดนมาหมดแล้วครับเท่าที่ตรวจสอบ
ไอ้เครื่องเนี่ยครับท่านเปิดใช้งานทีนึงเนี่ยมันส่งได้กี่ประมาณกี่ข้อความ
เออชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงหนึ่งประมาณแสนแสน เอส เอ็ม เอส โดยประมาณนะครับโดยเฉลี่ยต่อชั่วโมง วันนั้นเนี่ยเขาวิ่งไปประมาณ เอ่อตั้งแต่เช้าถึงเย็นเนี่ยประมาณแปดชั่วโมงแต่หยุดพักกินข้าวประมาณสองประประมาณประมาณห้าถึงหกชั่วโมงที่เขาส่งสัญญาณก็ประมาณตรงตรงกับที่เราตรวจพบประมาณห้าแสนครั้งห้าแสน เอส เอ็ม เอส ครับ
ตัวผู้เสียหายเลยนะครับ โดยไม่ผ่านเครือข่าย ที่ที่คนร้ายมันทำแบบนี้ได้อะเพราะตัวเครื่องเนี้ยมันปล่อยสัญญาณที่แรงกว่าตัวเสาจริงอะนะครับทำให้เป็นช่องโหว่ที่จะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ เขาตั้งเป็นอะไรก็ได้เลย ซึ่งถ้าเกิดเขาตั้งเป็นชื่อผู้ส่งอย่าง เอ ไอ เอส อะครับ ข้อความจะไปอยู่ในกล่องข้อความของ เอ ไอ เอส เลย
มีแค่เครือข่าย เอ เอส เดียวไหมครับหรือเครือข่ายอื่นด้วย
มีมีอยู่กับคนร้ายสร้าง story ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปจำว่า เอส เอ็ม เอส เอ ไอ เอส หรืออะไรมันไม่ว่าอะไรอะครับ ถ้าเกิดมันส่งไปหาเราให้เรากดลิงก์อะอย่าไปกดจำแค่นี้พอครับ
แล้วลักษณะตัวคนร้ายที่เขาคือคนร้ายเป็นคนจีนแล้วเขามีความรู้เรื่องภาษาไทยนะครับถึงสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้หรือว่ามีการช่วยเหลือจากคนไทยหรือว่ายังไงหรือแปลแปลภาษาหรือยังไง
อันนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนครับ แต่ว่าที่ที่เห็นนะครับ ตัว เอส เอ็ม เอส เนี่ยมันจะส่งสั่งการมาจาก ไลน์ Telegram อันหนึ่งแล้ว
ของตัวสัญญาณของเรา ถ้ามีเรื่องของความผิดปกติใด ๆ ก็ตามเองเนี่ย เราจะสามารถตรวจได้ ตอนนี้มันเห็น
ในในเรื่องของการร้องทุกข์มีความเสียหายยังไม่มีครับ แต่มีการแจ้งไป